5 เคล็ดลับให้ผิวขาวใสไร้ฝ้าอ่อนวัยแบบง่ายๆ ทุกคนทำได้เองจากที่บ้านเลยนะคะ ข้อแรกคือนอนให้ได้วันละ 6-8 ชั่วโมงค่ะ เป็นการนอนที่มีประสิทธิภาพให้ผิวของเราเนี่ยฟื้นฟูตัวเองได้มากที่สุด และเกิดโกรทฮอร์โมนได้ดี ถ้าเราเข้านอนก่อน 4 ทุ่มนะคะ แต่สำหรับใครที่กลางคืนอาจจะนอนไม่ถึง แล้วมีอาการง่วง สามารถงีบหลับกลางวันได้ก็จะช่วยได้นะคะ 2 ค่ะ ดื่มน้ำให้ได้วันละ 2-3 ลิตร เพราะน้ำดื่มจะช่วยดีท็อกของเสียออกไป ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วยังทำให้เราขับถ่ายดีด้วย ส่งผลให้ผิวเราชุ่มชื้นไม่แก่เร็วนะคะ 3 ค่ะ อาหารสำคัญที่สุดก็คือ เราต้องหาอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อผิวของเรา เช่น อาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ ไม่ว่าจะเป็นผักใบเขียวนะคะ ผักโขมบรอกโคลีดีทั้งนั้น หรือจะเป็นมะเขือเทศ หรือในกลุ่มวิตามินซีค่ะ จะทำให้ผิวเราขาวใสด้วยค่ะ นอกเหนือจากนั้นเราควรงดของที่ทำร้ายผิว เช่น แอลกอฮอล์บุหรี่นะคะ 4 ค่ะ ลองดูงดน้ำตาลของหวาน หรือว่าเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลหวานๆเพราะน้ำตาลทำลายคอลลาเจนทำให้ผิวเราเหี่ยวย่อนคล้อยเร็ว แล้วก็ทำให้ผิวเราอักเสบด้วยนะคะ สุดท้ายค่ะ ข้อที่ 5 หลีกเลี่ยงจากแสงแดดจัดช่วง 10 โมงจนถึง 4 โมงเย็น แต่ถ้าเราจำเป็นจะต้องทำงานเนาะออกไปข้างนอก ให้ทาครีมกันแดดทุกวัน ไม่ว่าวันฝนตกแดดออกวันที่อยู่ในร่ม หรืออยู่กลางแจ้งนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะสำหรับใครที่ดูแลฝ้าอยู่ เราก็มีชุดดูแลฝ้า 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนดูแลง่ายๆ ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก ไม่ทำให้ผิวบาง หยุดใช้หน้าไม่ดำกับตัวแรกเลยนะคะ เป็นตัวบำรุงค่ะ ที่คนเป็นฝ้าต้องบอกไว้ว่าแนะนำควรใช้เลยนะคะ เพราะเป็นตัวที่ไปบำรุงลดเม็ดสีเมลานิน ช่วยให้ฝ้ากระจุดด่างดำ ความหมองคล้ำต่างๆ ลดลง และยังเติมน้ำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นอิ่มน้ำขึ้นได้ถึง 72 ชั่วโมง นอกเหนือจากนั้นคนที่มีปัญหานะคะ ผิวแพ้สาร แสบแดงเวลาออกแดดจะมีอะลาโทอิน ช่วยปลอบประโลมเซลล์ผิว วิตามิน B3 B5 เติมความชุ่มชื้นให้กับผิว ออกแดดแล้วจะไม่แสบแดงค่ะ อาการจะดีขึ้นนะคะ และใครที่มีริ้วรอยล่องลึกต่างๆ จะมี Wrinkle Fill และไฮยาลูรอน ที่โมเลกุลเล็กเลย ซึมฟึบเข้าไปบำรุงถึงข้างในให้ริ้วรอยต่างๆ ตื้นขึ้น ตัวเซรั่มตัวนี้จะใช้เช้าเย็นนะคะ ร่วมกับการทาครีมกันแดด แนะนำเลยค่ะ ตัวนี้ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้า แบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ และเข้าได้ทุกสีผิว ในขนาดใหญ่บึ้ม 100 กรัม ใช้ได้ทั้งหน้าและตัวเป็นเดือนนะคะ คุ้มๆเลยค่ะตัวนี้ สุดท้ายล้างหน้าที่ดีไม่แห้งตึงด้วยสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY ตัวนี้ไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารเพิ่มฟอง ล้างหน้าเสร็จจะได้ feeling หน้านุ่มมากๆ ช่วยลดสิวลดฝ้าด้วยนะคะ กับชุดนี้เซตนี้ 3 ชิ้น ก็จะมีกันแดดเซรั่มแล้วก็สบู่ ในราคาพิเศษ 1,260 บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY นะคะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะ ขอบคุณค่ะ